ครับในตอนนี้นะครับเราจะมา เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อส่วนบนนะครับเพื่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับผม
โดยใช้ยางยืดด้วย
ใช่แล้วจะเห็นอุปกรณ์นะครับของอาจารย์เป็นยางยืดแบบนี้เหมือนกันของผมก็แบบนี้
ทำไมต้องยางยืดล่ะ
ซึ่ง ที่ต้องใช้เป็นยางยืดก็เพราะว่ายางยืดเนี่ยมันมีคุณสมบัติมีแรงต้านนะครับแล้วก็ใช้คล้ายๆกับการทำงานของกล้ามเนื้อก็คือมีการยืดการหดการยืดนะครับ
และขาดได้
ขาดได้ด้วยนะครับซึ่งราคาไม่แพงนะครับก็เหมือนหนังยางรัดแกงถุงนะครับกับข้าวบ้านเราเองนะครับในความยืดหยุ่นของมันเนี่ยอาจจะต้องใช้ความหนาก็คือจำนวนเส้นในการร้อยนะครับ
อืม ก็คือเพิ่มความแข็งแรงมันได้แหละไม่ให้มันขาดง่ายๆนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจจะใช้ห้าเส้นหรือสิบเส้นนะครับความยาวก็ขึ้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะครับและที่จะเห็นเป็นมือจับเนี่ย
ครับผม
เนี่ยฮะก็จะเป็นใช้ท่อแป๊บหรืออาจจะเป็นอันนี้
เป็นไม้
ก็เป็นไม้
ครับผม
นะครับลักษณะยาวประมาณ ข้อมือจับได้เหลือนิดหน่อยเหลือประมาณฝั่งละนิ้ว
ครับผม
นะครับก็เพื่อใช้ในการจับสะดวกเลยครับ
อืม
ตอนนี้นะครับก็จะมาลองฝึก
กล้ามเนื้อส่วนบนตามที่อาจารย์ปอนบอกนะ
ส่วนบนนะครับเราก็จะเริ่มจากกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าอาจารย์ลองสังเกตแขนอาจารย์นะนี่นะครับ
ครับ อืมครับผม
ลองดูนะครับแขนก็จะลักษณะแบบนี้นะครับต้นแขนด้านหน้า
อ๋อ ก็คือไบเซป
ไบเซปวิธีทำง่ายๆนะครับอันนี้เราทั้งจับทั้งเหยียบได้
ครับ
ท่าแรกเราจะต้อง เหยียบฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจับนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมสาธิตก่อนเนาะ ปึ๊บอ่าสอดขาลงไปแต่ของอาจารย์อาจจะเหยียบที่ขอบนั่นก็ได้นะฮะ
อืม เสร็จแล้วต้องไม่ให้มันดีดใส่หน้าเรานะ
นะครับ ไม่ให้บิดใส่หน้าเหยียบข้างเดียวก็พอฮะแล้วก็ปล่อยมือ นะครับศอกชิดลำตัวคราวนี้ข้อศอกเป็นจุดหมุนนะพอข้อศอกเป็นจุดหมุนนะครับก็จะต้องล็อกข้อศอกด้วยหายใจปกตินะครับหายใจเข้าหายใจออกนะครับหอมสดชื่นนะครับ
ครับ ครับ <chuckles>
ปุ๊บนะครับแล้วก็ค่อย
อืม
ๆหดปุ๊บค่อยๆคลายจังหวะขึ้นนับหนึ่ง
อืม
สองลงนับหนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นหนึ่ง สองขึ้นเร็วหน่อยลงช้าหน่อยขึ้นเร็วหน่อย ลงช้าหน่อยหายใจปกตินะครับทำทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ครั้งสมมุติสิบครั้งนะครับครบเพื่อไม่ให้ใหญ่ข้างเดียวนะครับ
ก็ต้องทำสองข้าง
สองข้างนะครับเปลี่ยนข้างครับอาจารย์นะครับอันนี้ข้อดีคือมันสอดขาได้แต่อย่างของอาจารย์ก็คือ
ย้ายก็มีความ ต้องเหยียบให้มั่นแหละไม่งั้นดีดแน่นอน
เหยียบให้มั่นคงนะครับ ยืนก็ความกว้างเท่ากับ หัวไหล่เรานะครับ
ครับผม
ปึ๊บ ปึ๊บ ทำทั้งสองข้างให้ครบสิบทีตรงนี้ก็จะได้ กล้ามเนื้อส่วน ต้นแขนด้านหน้า พอทำด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับก็จะมีด้านหลังนะครับก็จะเป็น
อืม
หลังแขนหรือสำหรับที่บางคนเนี่ยห้อยๆนะครับก็คือจะชะลอชะลอตรงนี้นะครับก็คือเอาจับข้างหลัง มือซ้ายจับ
ครับผม
มือขวาจับนะครับ
อืม ก็คือแขนหลังอย่างนี้เลย
ลักษณะใช่ลักษณะ นี่นะฮะ
อืม
มือขวาอยู่ด้านบนก่อนนะครับ
ครับ
จับให้แม่นเนาะแล้วก็ล็อก ซ้ายไว้ค่อยๆเหยียด นะครับล็อกข้อศอกไว้นะครับ ปึ๊บ ล็อกข้อศอกไว้ นะครับแบบนี้ทำทั้งหมด สิบถึงสิบสอง ครั้ง นะครับต่อหนึ่งเซตพอครบหนึ่งเซตก็เปลี่ยนข้าง
อืม
นะครับทำอีกข้างหนึ่งครับอาจารย์
เพื่อไม่ให้มันย้อยข้างเดียว
ใช่ลองดู
ฟื
อีกข้างเมื่อกี้อาจารย์ทำข้างขวาไปแล้วเนาะ
๊ดๆๆใช่
อาจารย์ทำด้านซ้ายนะครับ
แล้วก็อย่างงี้
ล็อกใช่ครับล็อกข้อศอกไว้เยี่ยมมาก เยี่ยมมากตรงนี้จะได้การเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยจะปรับองศาเล็กน้อยให้ให้เฉียงเฉียงโอเค
อืม
ปึ๊บให้ตรงนี้ออกแรงครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนหลังแขน
โอเค
นะครับอันนี้ได้สอง สองท่าและอีกสักหนึ่งท่านะครับเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกง่ายมากนะครับ มาด้านหลัง เนาะ
ปึ๊บ
ปึ๊บเหยียดแขนนะครับ ปึ๊บ เหยียดไป ลักษณะคล้ายกับท่าทางวิดพื้นกับท่าผลักกำแพงหรือเรียกว่า
อ๋อ
push up นะครับทำอย่างนี้ สิบถึงสิบสอง ครั้ง นะครับ ตอนดันออกไปเนี่ย มันมีแรงต้านเนาะทำทั้งหมด สิบสอง ครั้ง สองถึงสาม เซตนะครับเป็นไงครับอุปกรณ์นี้
ผมว่าก็ดีนะ จริงๆบางทีถ้าเราแบบไม่ได้ต้องการแบบโอ้โฮให้มันใหญ่กล้ามเนื้อเราใหญ่มากแค่ลีนชาร์ตสวยๆเนี่ยแค่น้ำหนักหรือแบบแรงต้านนิดหน่อยก็โอเคแล้วเพียงแต่ทำให้มันเยอะๆหน่อยเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ อันนี้มันข้อดีก็คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยราคาไม่แพงเลยแล้วก็แนะนำว่าคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดบริหารกล้ามเนื้อส่วนบนเนี่ยสักสามท่านะครับก็คือมันก็จะช่วยทำให้กระชับได้มีแรงหยิบจับมีแรงใช้กิจวัตรประจำวันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายส่วนบนครับก็สามารถใช้ยางยืดได้ครับอาจารย์
ใช่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยต้องระวังนะไปดีดใส่คนอื่นหรือทำเป็นอาวุธนี่ไม่ได้นะอันตรายนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็ดูความหมดอายุด้วย
ใช่
นะครับว่ามันจะเปื่อยได้นะครับ
เดี๋ยวดีดใส่หน้าตัวเองไม่คุ้มเลย
ครับสำหรับนี้ก็เป็นการออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดนะครับส่วนบนครับผม